สวัสดีครับวันนี้นะครับร้านป.ปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับ ก็จะพามารีวิวนะครับ การ ซ่อมรถนะครับของร้านอู่ของเรานะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นอู่ป.ปฐมแทรกเตอร์นะครับ อย่างเช่นเคยที่ผมจะบอกนะครับ ตอนนี้เรามาดูรีวิวนะครับของอู่ของเราเองนะครับ ตอนนี้ มีรถอะไรบ้างครับ คันไหนขายได้บ้างนะครับ แล้วก็คันไหนกำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ มาดูครับไล่มาดูครับตอนนี้มี34นะครับ34กำลัง นี่ฮะ34สวยๆนะครับ แล้วก็มีอิซิกิครับ TL 37นะครับตอนนี้กำลัง ฟิตเครื่องใหม่ครับตอนนี้ฟิตเครื่องใหม่ด้วยนะครับกำลังช่างกำลังรื้อกันอยู่นะครับ ครับตอนนี้มาดู36แรงครับตัวนี้ ตอนนี้กำลังแยกท่อนนะครับตอนนี้เกียร์ดังนะครับ ก็ไล่เปลี่ยนช่วงเกียร์นะครับ ทำถึงครับรถอู่เราทำถึงแน่นอนครับ นี่ฮะ อันนี้กำลังรื้อเกียร์กันอยู่นะครับ ครับแล้วก็จะมี34แรงนะครับตอนนี้34แรงครับ มีเป็นคานบนนะครับ ยกสูงมากครับยกสูงประมาณ เกือบ200เซนเลยนะครับยกสูงท่วมฝากระโปรงเลยนะครับตอนนี้34แรงนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นหลังคาขาวนะครับ ยางหน้าใหม่ครับตอนนี้เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับ ทำสีครับตอนนี้ทำสีใบมีดคานหน้าครับ แล้วก็เก็บสีฝากระโปรงนะครับ แล้วก็สีล้อให้นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องนิ่มๆเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ชมตัว35ตัวนี้35ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่35,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็ รอลูกค้ามาชมนะครับ ตัวนี้ก็ ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 094-394-5978 ครับเบอร์เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะครับผมฝากระโปรงลงก่อนนะ เนี่ย ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ เป็นเพลาเดียวนะครับเพลาเดียวแต่ว่ามีพวงมาลัย power นะครับ power เป็น power ชักข้างครับเหมือนรถไถฟอร์ดนะครับ รถไล่ครับสวยๆครับไม่มีผุนะครับตัวนี้ไม่มีผุเลยนะครับ เนี่ยไม่มีผุนะครับ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทครับตัวนี้ ครับแล้วก็จะมีครับจะมี45แรงตัวนี้เพิ่งเสร็จครับวันนี้เพิ่งเสร็จวันนี้นะฮะ ก็ตัวนี้45ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ 225,000 บาทนะครับ มีใบมีดด้านหน้าครับแล้วก็มีผาน6นะครับ ตัวนี้เราก็เก็บสีให้ เก็บสีให้นะครับเก็บสีใบมีดด้านหน้าครับสีล้อนะครับแล้วก็สีบูชสลักคันหน้าให้ใหม่ครับทั้ง2จุดนะครับจุด กลางนี้แล้วก็จุดใบมีดนะครับแล้วก็ตัวนี้ สีเครื่องยังเป็นสีเดิมนะครับนี่ฝาครอบเกียร์ครอบเครื่องก็ ยังน็อตเดิมนะครับยังไม่เคยเปิดนะครับสีเครื่องสีเดิมครับตอนนี้ผมเก็บสีอยู่ ช่วงเกียร์นะครับตัวนี้ก็เป็นสีเดิมครับก็จะมีเก็บสีบ้างบางจุดนะครับบางจุดนี่ฮะ จะมีรอยถลอกบ้างนะครับ นี่มีเปลี่ยนเบาะใหม่ให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบไฟครับ ระบบไฟยกเลี้ยวใหม่ครับตอนนี้ มาดูแปลนท้ายครับก็ เราใช้สีมาตรฐานครับสีตาพับถ้าไม่ต้องกลัวครับเลือก เรื่องการ จืดจางการสึกหรอของสีการร่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าสีเราสั่งผสมระบบรถยนต์เลยนะครับ ครับเนี่ยฮะ ก็ ดูรอบๆครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,900 ครับตอนนี้ 2,900 นะฮะชั่วโมงแท้นะครับ ครับ มาดูเครื่องครับพี่ดูเครื่อง สีเดิมนะครับตัวนี้เครื่องก็ยังสีเดิมอยู่นะฮะก็มีผมเปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้เปลี่ยนปั๊ม ไฮดรอลิกให้แล้วนะครับราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันครับปั๊มเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตอนนี้สายลูกค้าเดินมาเป็นสายอัด เหมือนสายไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้สายแป๊บเพราะว่าสายแป๊บมันผุนะครับ ลูกค้าอัดสายไฮดรอลิกมาเลยนะครับตัวนี้ทนแน่นอนนะครับ ลูกหมากคานหน้าครับตัวนี้ก็เช็คหมดเรียบร้อยนะครับ ชุดซินหน้าครับดุมล้อแล้วก็เปลี่ยนให้หมดนะครับตัวนี้ นี่ฮะ เนี่ยครับนี่สวยๆนะครับตัวนี้สวยๆเลยเดี๋ยวผม เอาฝากระโปรงลงให้ดูนะครับ นี่ครับลูกค้า 225,000 บาทนะครับจะมีผานหกอีก1พวงให้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ34แรงครับ34แรงของเรานะฮะ ตอนนี้ครับรอใส่ผานนะครับรอใส่ผาน ครับตอนนี้ยังไม่ ครับแล้วก็จะมี 4708 ครับตอนนี้ 4708 SP นะครับตอนนี้ SP ด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 415,000 บาทนะครับตอนนี้ผมส่งฟรีให้500กิโลเลยนะครับ500กิโลแรกกันนะครับตอนนี้ รถสีเดิมทุกจุดนะครับตัวนี้สีเดิมทุกจุดนะครับราคา 415,000 บาทนะครับปี58นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้1คู่นะครับดูสีสันนะครับตอนนี้ใบมีด ยังสีไม่หมดลบไม่หมดเลยนะครับนี่ฮะนี่ครับ มุมเหลี่ยมยังมีนะครับยังใช้งานน้อยนะครับชั่วโมงไม่ถึงพันครับตอนนี้ชั่วโมงไม่ถึงพัน แล้วก็ ตัวนี้ผมจะเก็บเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับสีเดิมตัวนี้สีเดิมหมดเลยนะครับ นี่ฮะสีเดิมหมดเลยนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับตัวนี้ท่อน